สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำผัดไทยใบกระเทียมหรือผัดไทยประยุกต์นั่นเองค่ะ ไปดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ นี่ก็มีกุ้งมีเส้นบุก แล้วก็มีกะหล่ำซอย แล้วก็มีใบกระเทียมนะคะ แล้วก็มีน้ำปรุงผัดไทยนะคะสำเร็จรูปแล้วนะคะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็หั่นหอม แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไป เราจะรวนกุ้งก่อนนะคะ ให้กุ้งสุกพอประมาณแล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปรุงผัดไทยลงไปนะคะ ก็นั่นแหละคนไปคนมาแล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนี่ค่ะ เป็นแบบประยุกต์ของเจ๊ปุยเองค่ะ นี่ เดี๋ยวจะมีอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ปุยก็จะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะทุกคน นี่ วันนี้ก็จะใช้ไข่เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าไข่เราซื้อไว้นานแล้ว เดี๋ยวเราต้องใช้ให้หมด เพราะว่า นานเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็เกลี่ยๆไข่ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ พอไข่เริ่มสุกแล้วเราก็คนให้เข้ากับกะหล่ำนะคะ แล้วก็จะผัดจะคนกันไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็ใส่ทีเด็ดของเราลงไปนะคะ ใบกระเทียมนั่นเองที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ปุ้ยก็ไม่เคย เอามาผัดนะคะ ก็จะลองดูนะคะ มีอะไรก็ใส่ไป เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องทำให้มันมีประโยชน์นะคะ วันนี้เราก็จะทำผัดไทยใบกระเทียมเส้นบุกนี่แหละค่ะ ประยุกต์ประยุกต์ค่ะ มีอะไรเราก็ทำไปนะคะ ทำกินกันนะคะ ค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ให้มันเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเส้นบุกใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยไม่ได้ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าวันนี้ใช้เส้นบุกกัน เ, เพื่อให้ได้อรรถรสอีกอรรถรสหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าเรากินเส้นมาหลายวันแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเส้นบุกนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นหมี่ ที่ เราหาซื้อได้ตามร้านเอเชียช็อปนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปุ้ยก็จะมาตอกไข่ใส่อีกค่ะ เพราะว่า เราก็ใช้ไข่ให้มันหมดละค่ะ มีไม่กี่ฟอง ค่ะ ตอกใส่ลงไปเลยนะคะ ไข่ มีไข่กี่ใบก็ใส่ลงไปนะคะ กี่ใบกี่ฟองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ ทำไข่ให้ แตกออกนะคะ เพื่อไข่จะได้ สุกนี่ค่ะ พอไข่สุกแล้วเราก็จะมาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ผัดไทยไม่มีน้ำนะคะ ส่วนมากแต่ว่านี่น้ำเพียบเลยค่ะ ออกมาจากผักนั่นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ สุกพอประมาณแล้วก็ใส่กุ้งที่เรารวนไว้ลงไปนะคะ แล้วก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับปุยไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปปรุงตอนที่เรารับประทานหรือว่ากินนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ ผัดไทยใบกระ ใบกระเทียมแบบประยุกต์ของปุยหน้าตา น่ากินไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม ก็เหมือนผัดไทยกุ้งสดทั่วๆไปล่ะค่ะ แต่ว่าเรามาประยุกต์ใส่ ใบกระเทียมค่ะ เพราะว่าเรามีใบกระเทียมค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นยังไงคะทำออกมาแล้ว ก็อยากจะทำห่อเหมือนเขาแต่ทำไม่ได้ค่ะ ก็หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหม คลิปนี้ปุ้ยก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ อย่า อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ